ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับผมยามสายจักหน่อยครับผม เพราะว่าเมื่อคืนมาเดิก ปู้ แต่ว่าให้ลูกมันตรวจทางพุ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะไปตรวจอีกอยู่ ไป ผมขอเวลาหน่อยนึง เร็วๆ เลยล่ะ โอ้ ไม่โดน ผมอยากฮู้นะครับเนาะ ไม่โดน เบิ่งนำกันนะครับเด้อ บ่ถืก บ่ถืก ไป ผมสิยามแบบทำหน้าที่จักหน่อย อู้ กิน โอ้ ไม่โดนนะครับผม ถ้าถืกเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกแบบนึงนะครับเด้อ ขอเบิ่งหน่อยนึง มันนั่งใส ไป ผมว่ามันต้องโดนสักตัวนะ เอาบีมแค่ได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง เหลือผมบอลได้แต้มเลย ไม่ได้แต้มเลย ไม่โดนนั่นครับ ลวด อู้ หญ้าตาย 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 ผมขอดูก่อน โอ้ ไม่โดน นี่กะปู ไป มันต้องถืกจักตัวนะ ให้มันรู้ไป ว่าผมจะไม่มีแม่มานเลย เอาบีมแค่ได้ไปสองครับผม กบหนึ่ง หนูหนึ่ง ย้อนคลิปเบิ่งได้นะครับเด้อ ย้อนคลิปเบิ่งได้เลย แต่ผมยังม้อยๆ อยู่ แม่นเบิดของเขาเลยครับ นี่มันลอยมากินนะ นั่นครับ โอ้ มันแดก มันแดกเฉย นี่ท่านนี่ก็แม่นครับ นะครับ ขาวๆ พู้นนั่น นั่นขาวๆ อยู่ครับ หลักแห้วนะ นี่คือกกอกครับ หมากดก นี่ ใส่ส้มตำ ไป เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเลย ลุย ดูได้เลย มันต้องได้นะ มันต้องได้สักตัวนะ ลุย ผ่านมานี่สี่หลังครับ เอาไปลุ้นหลังที่ห้าครับ ให้เบิ่งจ้าๆ เลยครับผมนี่ ตอกยอก อันตอกยอกเลยบ่แม่นหนูนะครับเด้อ ให้เข้าใจผิดเข้าใจใหม่ นี่ครับ มันก็บ่ได้เสมอไปนะครับ ว่าเข้ามาตอกยอก อย่าพาใจหาย โอ้ย ไม่โดน เอ้ย กงนะครับ นะครับ กงเห็นผมรัวนะ ถ้าถืกหนูนี่จังว่ากัน แต่ผมว่ามันไม่ถูกห่าอะไรเลย เอ้ย คุณครับ หลังหนึ่งไต่พูน โอ้ยเนาะ ผมว่าสงสัยผมจะไม่ได้อะไรจริงๆ นั่นแหละ ผมยังไม่รู้เลยว่าเหลืออีกกี่หลัง เอาไปสาม สี่ ห้า ลูกเอาไปห้า พอลูกเอาไปสี่ สามหลัง ผมเอาไปสอง เป็นห้าหลัง นี่หลังที่ห้ามันจบแล้ว โอ้ย ฮะ มันจบจริงหรือเปล่า นี่ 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 ผมเห็นมันโกงๆ ถ้ามันไม่ถูกนะ คันมันจะลักษณะนี้เลยนี่ คันมันจะเป็นแบบนี้ครับผม ถ้าบ่ถืก แต่ว่าผมสังเกตเบิ่งคันนี่ ห้วย เว้าแล้วผมก็ลืมเบิ่งนี่ มันจะบ่ถืก มันผิดสังเกตนะครับผมนะ ซูมให้ FC ดูหน่อย นั่นครับ คันมันเหยียดคิงนิ่งอยู่ครับบาดนี่ เอาละ คันเหยียดคิงนิ่งครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย อาจจะได้ลุ้นแท้ๆ ครับ คันเหยียดแบบนี้นะ โดนไหมนะ โดนไหมนะ เอ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว เอา ทีนี้งานนี้มีเฮละ เอาละสิ เอ้ย กราบสวัสดีครับ พ้อยาม 7 โมงเศษๆ นะครับเนาะ 7 โมงเศษๆ มันอากาศ มันหนาว มันฟ้าวขึ้นมาตะเว็นขนาดเลย โดน โดน นี่ครับ ลักษณะเวลามันถืกครับผมนี่ เอามาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ เลย มาครับผม บ่มีผิด ผมบ่ให้เบิ่งมั่วซั่วกันแล้วกัน เชื่อใจได้เลยนะครับเด้อ ศูนย์สำนัก นี่ครับผม มันถืก มันจะเหยียดคิงนิ่งนะครับนี่ นี่ลำมันจะเหยียดคิงนิ่งมาเลยนี่ แสดงว่าถืกครับ ถืก ถืกชัวร์ นี่ลำมันจะตรงขึ้นมาเลยนี่ ลำมันบ่โค้งตรงเลยครับ ลำมันจะตรงลงมาเลย แล้วตรงลงมานี่ เห็นบ่ ลักษณะตรงเลย ถ้าถืกมันจะตรงครับผม นั่นตัวหนู นั่นตัวหนูผมใหญ่เบิ่งนี่ นี่โดนรัวๆ เห็นบ่เนี่ย เอาละครับเด้อ ผมสิยกตัวอย่างให้ได้บาดนี่ ยกตัวอย่างเนี่ยคือว่ามันถืกกับดักแล้วครับเนาะ มันถืกกับดักเฮาแล้วนี่ เฮาสิเฮ็ดแนวใดนี่ ให้เฮาเบิ่งจ้าๆ บ่นี่ เพิ่นก็ขออนุญาตบาดคำมาอยู่ ทางชาวเฮานี่ล่ะ ชาวไร่ชาวนาเฮานี่ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเนาะครับเนาะ คันผิดพลาดหยังก็สิเว้าให้เพิ่นก็เว้าบ่ได้เด้ เพราะว่าเพิ่นก็สร้างขึ้นมาให้เฮา ให้เฮาเฮ็ดไปตามฮีตตามคอง คันนอกกรอบหลายมันก็บ่อยากคือปานใดเนาะครับเนาะ คันนอกกรอบหลายมันก็บ่ไหว อ่ะ ยกกันเลย อันนี้ผมเปรียบเทียบเด้อ ถ้าผิดพลาดหยังก็ขอโทษไปล่วงหน้า ขอโทษครับ นี่ นี่พิสูจน์ครับเด้อนี่ นั่นหนูเขาก็มุมอยู่นะครับนะ บ่ว่าตะเว็นส่องหน้า ผมยังบ่ค่อยเห็นปานใด นั่นครับนะ เปรียบเทียบ ผมขอเปรียบเทียบนะครับเด้อ นี่ หนูนี่เวลามันถืก เวลามันถืก เพิ่นว่าน่ะ ความหมายของศูนย์ใหญ่ๆ นั่น ให้เฮาเอามาเบิ่งจ้าๆ แบบนี้บ่ได้นะครับเด้อนี่ เอามาจ้าๆ แบบนี้บ่ได้ อย่าเครียดให้เพิ่นนะครับเด้อ ผู้ศูนย์ใหญ่ๆ เพิ่นก็ลำบากใจคือกัน อาจจะลำบากใจ เพราะว่า มันเป็นอุจาด อุจาด อุบาทว์ เฮ้ย โพดละ <laughs> อุบาทว์ อุจาด เมื่อกี้นี่ครับเนาะ ผมให้เบิ่งวูบหนึ่งอยู่ นั่นล่ะคือความหมายว่า ถ้าเฮาให้ ผมอยากให้มาทางลุงเนตรอยู่ ลุงเนตรว่า ถ่ายให้ดูจะๆ ไม่ได้เด้อ ให้เอฟซีเข้าใจด้วยว่าช่องยูทูบนี่มันก็หลายระบบ แต่ว่าผมผู้สร้างใหม่เกิดใหม่นี่ บางเทื่อก็ลูกเล็กเด็กแดงเฮา เพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมานำผู้เฒ่า ผู้หลักผู้ใหญ่พาเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดนำ เฮาก็สิโทษเพิ่นบ่ได้ ศูนย์ติ๊กต็อกใหญ่ๆ นี่ บริษัทใหญ่ๆ นี่ก็สิโทษลูกหลานแดงๆ เฮาก็บ่ได้ เขาบ่ฮู้ หนึ่งโบย สองติดคุก สามประหาร นั่นคือโทษเนาะครับเนาะ อยากให้เห็นพร้อมต้องกันคือกันกับลุงเนตรเว้า เพราะว่าผู้ใหญ่เว้ามานี่ผมเห็นดีนำด้วยเด้ ว่าบ่อยากให้เบิ่งจะๆ เอ้า คันแบบนี้เปรียบเทียบ ให้เบิ่งแบบนี้มันผิดนะครับเด้อ ให้รู้กัน ให้เบิ่งกำลัว เนี่ยเริ่มลัวนี่ครับนี่ ลัวเลยนี่ ฮู้ว่าถืก นี่แปลว่าเพิ่นเว้าแบบนี้ ถืกแล้วเด้อครับเด้อ นี่เอฟซีเฮาก็สิเดือดได้แม่นเนาะครับเนาะ ก็จะเกิดมาให้หยังเป็นคนมันยาก ให้เห็นบ่ลัวๆ เนาะครับเนาะ เอาตามนี้ ผมกับลุงเนตรจะประสานงานกัน ลุงเนตรอยู่เขานางนอน ผมอยู่เขาปู่ไม้ซาง แผงม้า ผาผึ้ง แผงม้า ภูไม้ซาง ผาผึ้ง แผงม้า ภูไม้ซาง เขานางนอน คือว่าผมอยากให้เห็นแบบนี้ละ เอาแบบพัวๆ นะครับเนาะ ทั่วๆ โตดไว้เด้อครับเด้อ ไอ้ที่ผมลี้ให้เบิ่งจ้าๆ น่ะ คือว่าเพิ่นบ่ให้เห็นแนวนั้น ให้เห็นแบบนี้ ทุ่มรัวนั่น ถืกแล้ว ถืกแล้ว ดึงขึ้นมาแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว ดึงขึ้นมาได้ดอก ผมมาดอกอยู่ อย่ามั่วกับผมนั่น อย่ามั่วกับลุงโลด ชั่ว ดึงขึ้นมาได้ดอก นี่แน่เด้อ ถืกแล้วเด้อ นี่ โอเค แค่นี้เนาะครับเนาะ อ่ะ ผมจะทำงานแล้วบัดนี้ แล้วก็จะเอามาแยกกันได้อยู่ เพิ่นว่า แล้วเอาออกมาปุ๊บ อ่ะ ขออนุญาตนิดนึงครับเด้อ ขออนุญาตนิดนึง อ่ะจ้า นี่ เวลาเอาออกมาแล้ว เฮาก็บ่ฮู้กันแบบใด ผมสันนิษฐานว่า เอาออกมาปุ๊บ บ่ให้เห็นมันอยู่ในสภาพเนาะครับเนาะ บ่ให้อยู่สภาพแบบนั้น เดี๋ยวผมจะเอาออกก่อน นี่ ปึ๊บ นี่ครับ มันอยู่อย่างนี้ ผมจะให้ดูลางๆ ให้เบิ่งก็ให้เบิ่งลางๆ ได้นะครับเด้อ แบบนี้ แบบผมเคยสอนนั่นแหละนี่ นี่มันถืกครับผม นี่หัวมันถืกอยู่ เดี๋ยวมันถืกในลักษณะแบบนี้เด้อ นี่ นี่แบบนี้ เปรียบเทียบเบิดเด้อครับเด้อ แต่ถ้าซังผมก็บ่ว่ากัน อยากให้ผมเป็นหยังก็เฮ็ดเอาโลด อยากดับอยากม้างถิ่มก็เอาโลด ผมแค่อยากให้คำปรึกษากับพี่น้องเฮา มันปวดสมอง ปัญหาโลกแตก เอาซ้ำนี้เนาะครับเนาะ นี่แบบนี้ โอเค กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ผมก็ได้บ่มีหยังอยากอธิบาย ผมก็บ่ฮู้ว่า คือเพิ่นเว้าแล้ว สู่ติ๊กต็อกมันก็ส่ำเข็มอยู่ในสมุทรเนาะครับเนาะ เข็มน้อยๆ อยู่กลางแม่น้ำแบบนี้ ยากที่จะเอาขึ้นมา คือกันกับคลิปนี่ล่ะ บางครั้งคันเฮาใหญ่ ใหญ่จนบ่อดทนหน้าคนนี่ เฮาไปเฮ็ดลูกหลานเขาก็ตัดอนาคตเขา บางครั้งเขาก็บ่จักเนาะครับเนาะ รู้เท่าบ่ถึงการณ์ แม้โตผมบางครั้งก็ผิดแล้วผิดอีก บ่ทันครึ่งชีวิตเนาะครับเนาะ ไป ผมจะให้เบิ่งแค่นี้นะครับเด้อ แล้วจะจับตัวมันออกมาให้เบิ่งพร้อม อ่ะ นิดเดียว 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 นี่ครับผม เวลามันถือมันจะลั่นหลุด เชียร์ นี่ผมก็ได้หนู นี่ ได้เป็นโตมา สามารถจับไปเบิ่งได้นะครับเด้อ จะจ้าก็บ่เป็นหยังดอก เครื่องอยากเครื่องกินเฮา บ่มีกินมีใช้ก็บ่ได้กินดอก ชาตินี้ตายถิ่ม อ่ะ กดไลค์กดแชร์นะครับ